วันนี้เราจะมาสร้างฟอกพรหรือว่าสระก,กบนะคะก็เริ่มด้วยการเตรียมพื้นที่ขุดหลุมมีพะยังสีดำค่ะแล้วก็นำหินนะคะมาวางรอบๆแล้วก็เติมน้ำค่ะ New project ค่ะ from daddy mm. oh. What is it daddy <There> No what you build <laughs> Swimming pool <laughs> You see our swimming pool for folk. พวกเราค่ะกำลังทาอยู่นะคะสวยๆค่ะอยู่กลางป่าข้างบ้านเอาละค่ะ halfway นะคะครึ่งทางแล้วเติมน้ำแล้วหินลงแล้วไม้ลงต้นไม้บางส่วนก็ลงไปแล้วขอพอโดนยุงลุมค่ะเห็น วัดยูคอล็อกกี้เอ้ยน้ล็อกกี้กริกล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้ผ่อนล็อกกี้ผ่อน at h o m สวยขึ้นนะคะเดี๋ยวรอค่ะหาทุกอย่างรอบบ้านค่ะ find everything around the house นี amazing what you can with your ่ขนาดไม่เสร็จยังสวยเลยนะคะถ้าเสร็จเราจะสวยขนาดไหนอะยน่จะเอาไปดูใกล้ๆกันค่ะส่องดูนะคะตามมาค่ะเดี๋ยวมาเก็บหินเพิ่ม ฟสม,มอลล็อกนี่ได้ไมีอยู่ค่ะมีอยู่เดไปโน่นเลยค่ะที่เฮาของเด็กๆนะคะเดี๋ยวมาขนหินเพิ่มลายอยู่ไอ้ขนอนะขนได้ค่ะแต่ว่าจะยกขึ้นไปได้ไหม เยอะนะคะแปลว่าอาจจะหมดแรงขนค่ะนี่โอเคนอนค่ะเอากลับขึ้นไปข้างบนโน้นนะคะเดี๋ยวไปขนหินก่อนค่ะนี่นะคะหินได้มาโอเคเดี๋ยวยกไปให้ดัดดี้ก่อนค่ะเก็บเพิ่มค่ะไม่พอ โอ้ยย oh, ah, ok ุงยุงยุงหินหินหินออกเสียงดีๆนะสวยหินล็อกคือหินได้เยอะยังฟู่ The harder you work, the more you sweat, the less the mosquitoes bite you. Oh, <laughs> haha! Isn't it not working? Follow me, never show how steep hills are. I know. I try to make it very deep, you see. โอ้ oh, what happened? Will landscape okay. okay good to do after rain it's soft soil okay เดี๋ยวไปดูตอนใกล้เสร็จกันอีกทีนะคะ okay เติมน้ำเพิ่มค่ะใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อือฮ uh huh. In one, how much long one hour one two two hour ใกล้เฉ no ีดแล้วไปดูกันใกล้ๆค่ะเติมน้ำก่อนเ ต<ท>ำ <Okay. S 2> น้ำตกด้วยค่ะไปดูใกล้ๆอ g a กน come on น <laughs> mm ้ำจากใสๆนะตอนนี้คุณโอ้ยอยู่กับนรครับยอย่าอย่า Yeah, we build up a little bit by a bit. Chob jungloo, yeah. Can you say something for your project, daddy? Not finished. Not finished? <laughs> oh, okay. Maybe we say episode two. <laughs> yeah, you put me on the spot. Um, EP one. whole vision behind it, okay? Okay. this. This isn't just a random thing. I've been planning this for a couple of weeks. We will see when they finish and we have the visitor. Yeah, maybe tonight we have it. ตอนนี้นะคะก็ทำจริงๆก็คือสรไว้น้ำสะกบนะคะให้กบมาอยู่อาศัยค่ะใช่ยุงกัดเยอะมากเลยตอนนี้ ไม่หมดเลยอ่ะโยงอีกแล้วคิดเลือดไปแล้วด้วยค่ะต้องมองเลยขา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 ลายไปทุกอย่างโอเคไปแล้วยังไม่เสร็จยังไม่แสนแล้วจะกินหรออันนี้ทุกคนกุกิ่งไปทำกับข้าวก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ จะหกโมงครึ่งแล้วครับเดี๋ยวพอเสร็จเรามาถ่ายให้ดูอีกทีละกันนะคะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย